สวัสดีครับผม วันนี้อัครวัฒน์คัดมาแล้วครับ เราอยู่ที่ Unformat Studio นะครับ ก็ Virtual Studio คือเทคโนโลยีใหม่เลยนะครับ ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากนะครับในต่างประเทศเนี่ย การถ่ายทำแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง on location จริง ไม่ต้องไป match green screen เอา สอง อย่างเนี่ยให้ balance อยู่ตรงกลาง เพื่อที่เราจะได้แสงจริง ได้บรรยากาศที่เราเห็นผ่านกล้องได้เลย โดยที่ไม่ต้องแคร์ฝนจะตก แดดจะออก ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ที่นะครับ แล้ววันนี้ผมมีโอกาสนะครับได้มากำกับงานโฆษณางานหนึ่งนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันจะว้าวขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะครับผมมา
มาเติมความ love กับเบลดีกว่า
เติมความ love ด้วย Coco Love น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ Coco Love
เบลเติมความ love ทุกวันด้วยน้ำมะพร้าวแท้จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Coco Love ใหม่แบบขวด
นะครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Virtual Studio และตอนนี้ผมอยู่กับพี่
ชื่อเพชรครับ เป็นตำแหน่ง วี พี Producer ครับเป็น
อ่า
Virtual Production Producer
ครับผมทำไมมันถึงมันเกิดถึงเทคโนโลยีนี้ขึ้นมา
คือเราสามารถเอาจริงๆพูดง่ายๆ ก็คือเราสามารถไปทุกที่บนโลกได้เนาะด้วยการใช้จอมาร่วมกับการถ่ายทำแบบ tradition traditional ที่เคยถ่ายทำปกติครับ
แล้วมันต่าง green screen ไงอะพี่ มันช่วยเรื่องอะไร
สิ่งที่เราเห็นจากแสงจากจอ แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะให้ reflect แล้วก็เนื้อแสงที่ที่สมจริงกับ location ที่เราจะเลือกถ่าย คือจริงๆ Green Screen ก็ยังเป็นก็ยังถือเป็น virtual production ประเภทหนึ่งเหมือนกัน
นี่แค่ว่าเป็นทางเลือกมากกว่า
ใช่เป็น option มากกว่าที่
เป็น option มากกว่าใช่ แล้วก็ในในมุมผมนะ ผมในในมุม director ที่เอ่อทำงานโฆษณา ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมเลือกเอ่อลองมาใช้นะครับผมที่มันเป็นจอ แอล อี ดี เนาะนะครับผม
แอล อี ดี volume
แอล อี ดี volume นะครับ คือหนึ่งเรื่องของแสงแหละ อย่างที่พี่เพชรพูดเรื่องของแสง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาใช้ green screen เนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้เห็นภาพหลังกล้องทันที เรื่องของแสงเนี่ยมันต้องไปทำอีกประมาณหนึ่งในตอนโพสต์นะครับ บางทีมันก็อาจจะลอยบ้าง หรือหรือในมุมผู้กำกับอาจจะมีมีเลเวลว่าเออมันติดเขียวบ้างกินเข้าไปในผิวบ้าง
เขียวบ้าง ฟิวไม่หลุด
แต่อันเนี้ยมันก็จะมาช่วยให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุด สภาพแสงจริงใน location ที่สุด
ที่ผู้กำกับฝันไว้
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า production มันมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน นานๆนะครับ เราจะได้มาถ่ายทำในวิธีการแบบนี้ทีนะครับผมแล้วก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะครับผมได้ดูกันว่าวิธีการแบบนี้มันว้าวยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันขอบคุณมากครับ ต้องสัมภาษณ์นะครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับเอ่อคุณโปรดิวเซอร์นะครับผม The Best Producer เราที่อนุมัติให้เราถ่ายทำด้วยจอ Virtual Studio นี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับทำไมถึงยอมให้ถ่ายจอแบบนี้ครับทำไมงานนี้มันถึงต้องถ่ายจอนี้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเอ่อ requirement ของลูกค้าคืออยากได้ทะเลที่มันดูสมจริง แล้วเราจะถ่ายในช่วงหน้าฝนวิธีการนี้และวิธีการที่แก้ปัญหาใน solution ที่ดีที่สุด
อ่า อืม
แล้วก็มันเป็นเทคโนโลยีแบบใหม่แบบสับที่เราจะทดลองกันงานนี้เป็นงานแรก
อื้อหือ อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ
จริงๆ Virtual Studio มันเป็นการทำงานกับภาพ background เสมือนจริง ก็คือการเหมือนเราเปลี่ยน location จริงมาอยู่ในในจอ แอล อี ดี ซึ่งมันก็จะมีเขาเรียกว่ามันมีประเภทของ Virtual อีกหลายประเภทอะไรเงี้ย แต่มันคือถ้าถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือถ่าย Virtual ก็คือเหมือนเราเปลี่ยน location ให้กลายเป็น location ที่เกิดจากการถ่ายภาพ หรือเกิดจาก footage หรือเกิดจากการทำ ทรี ดี อะไรเงี้ยฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอ่า virtual ประเภท hybrid production เพราะว่ามันคือมันคือยังเป็นโลอ่าเขาเรียกว่าเป็น footage จริงอยู่ แล้วก็ไม่ได้มีการใช้เขาเรียกว่า ไอ ซี วี เอฟ เอ็กซ์ ก็คือระบบการต่อกล้องเข้ากับ background แต่ถ้าเป็นไฮบริดมันหมายความว่า object ข้างหน้าตัวนักแสดงอยู่ข้างหน้า จอข้างหลังทั้งจอเนี่ยจะเป็นหนึ่ง object ไฮบริดข้อดีคือมันทำงานได้ได้เร็วกว่า แล้วก็ประหยัดทรัพยากรกว่าในเรื่องของอุปกรณ์ค่าเช่าอะไรพวกเนี้ยแล้วเราสามารถใช้ footage จริงได้ไง แต่ถ้าเกิดเป็น full virtual ทุกอย่างมันต้องเป็นเกมเป็น ทรี ดี ไฮบริดในไทยส่วนใหญ่งานโฆษณาประเภทพวกรถพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไฮบริดเกือบหมดอืมส่วนใหญ่หนัง full virtual จะเป็นหนัง feature film อะไรพวกเนี้ยซีรีส์อะไรพวกเนี้ยจะเป็น virtual วิธีอย่างนี้มันมันปลอดภัยไง มันเหมือนแบบอย่างหนังซีรีส์หนังภาพยนตร์หลาย ๆ ประเทศเขาก็ไม่ให้นักแสดงขับรถถ่ายกลางถนนอ่าเขาก็เลยเหมือนว่าก็ต้องไปถ่าย background อะไรพวกนี้มา
เป็นไงบ้างครับ กับเทคโนโลยี Virtual Studio นะครับ ว้าวหรือเปล่านะครับผมที่เนี่ยนะไม่ใช่แค่เอามาถ่ายเอ่อภาพยนตร์โฆษณาจัดอีเวนต์ก็ได้นะ ไม่เรียกว่าความลับดีกว่า เรียกว่าที่จริงที่เนี่ยก็เป็นพี่ชัดบอดี้สแลมนะครับ ก็เป็น co-founder อยู่ที่นี่ด้วยนะ เห็นไหมเรามาจัดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตได้เลยด้วยการใช้จอ Virtual เนี่ยนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับผมกองถ่ายไหนที่สนใจนะครับผมอยากใช้จอนี้ก็ที่นี่ได้เลย Unformat Studio ครับผมถ้าชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดกด Subscribe ครับผมครับติดตามด้วยหน่อยแล้วกันนะ ถ้าชอบนะ เดี๋ยวจะมีอะไรแบบไปคัดอะไรดีๆ มาให้มาให้ดูกันนะครับผมก็ไม่ใช่ทุกงานเนาะที่เราจะเข้ามาในนี้ได้นะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับกับอัครวัฒน์
คัดมาแล้ว เย้ บ๊ายบาย ไม่นัดหน่อยเหรอ
เรียวๆ